วันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงพระกรุณาโปรดให้ ร้อยโทชวัช อรรถยุติ รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นผู้แทนพระองค์ ไปเปิดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 34 ณ อาคารศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายอภัย สุทธิสังข์ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายบัญชา สุขแก้ว อธิบดีกรมประมง นายมานพ หนูสอน รองอธิบดีกรมประมง ผู้แทนคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ผู้แทนศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต คณะผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รอรับผู้แทนพระองค์ และมอบพวงมาลัย จากนั้นผู้แทนพระองค์ มอบถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดปลาสวยงาม การประกวดการจัดตู้พันไม้น้ำ และการประกวดวาดภาพระบายสี พร้อมทั้งมอบประกาศนียบัตร แก่ผู้มีจิตศรัทธาทูลเกล้าถวายเงินสำหรับตู้ปลาพระราชทาน มอบของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาทูลเกล้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์ เพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็ง และมอบโล่พระราชทานแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน การจัดประกวดปลาสวยงาม และคณะกรรมการตัดสินการประกวดปลาสวยงาม โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ได้ตัดแถบแพรเปิดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 34 พร้อมชมนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆ ภายในบริเวณงาน ซึ่งในปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิด Aquatic Arena สนามแข่งขันประชันความงาม ท้าประลองความแข็งแกร่งของแก๊งสัตว์น้ำ เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ เผยแพร่ความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับพันธุ์สัตว์น้ำ ปลาสวยงาม พันธุ์ไม้น้ำชนิดต่างๆ รวมทั้งเผยแพร่ความรู้ด้านการแพทย์และสุขภาพแก่ประชาชน นอกจากนี้ยังมีการแสดงจับจระเข้ด้วยมือเปล่า รวมทั้งกิจกรรมปล่อยปลาออนไลน์
ครับ